สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับ efin School เหมือนเช่นเคยค่ะ ที่จะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นสำหรับ Indicator นะคะ โดย Indicator ที่เราจะแนะนำในวันนี้มีชื่อว่า Volume Oscillator ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จะใช้งานร่วมกับตัวโปรแกรม eFin Stock Pickup ซึ่งนักลงทุนนะคะ สามารถใช้งานตัวโปรแกรมนี้ได้ฟรีผ่านทาง Broker เลยค่ะ ก่อนอื่นเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้ามาที่หน้ากราฟ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาใส่ indicator นะคะ โดยการนำเมาส์ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกทางด้านขวามือค่ะ เลือกหัวข้อแรกเลยนะคะ Add Indicator to New Panel นะคะ หลังจากนั้นไปที่หมวด Oscillator Indicators ค่ะ Indicator Volume Oscillator เป็นตัว V นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะเรียงลำดับจาก Indicator ที่เป็นตัว A ถึงตัว Z นะคะ ตัว V ก็จะอยู่ล่างๆ เราต้องกด drop down ลงมานะคะ บรรทัดที่ สาม นับจากด้านล่างสุดเลยค่ะ ตัว Volume Oscillator นะคะ ถ้าหาเจอแล้วก็คลิกซ้ายเข้ามาได้เลย ลักษณะการแสดงผลของเขาจะเป็นเส้นเดียวนะคะ ซึ่งสีที่เป็นค่า default ตัวนี้อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะคะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้โดยการนำเมาส์ไปคลิกที่กล่องทางด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็เลือกที่หัวข้อ Indicators Properties นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการปรับที่กล่อง Color นะคะ ปรับเป็นสีตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ปรับไซส์ อ่ะ เอาสี สีที่เห็นชัดๆเนาะ แล้วก็ปรับไซส์นะคะ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น จะได้เห็นชัดเจนนะคะ ปรับเสร็จแล้วเรียบร้อยกดกากบาทปิดไปได้เลยนะคะ เรามาดู Indicator Volume Oscillator นะคะ ก็เป็น Indicator ตัวหนึ่งค่ะ ที่ต้องการดูการเพิ่มขึ้นของ Volume นะคะ ว่ามีอัตราการเพิ่มขึ้นแบบไหนนะคะ สามารถใช้ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยนะคะ ของปริมาณซื้อขาย สอง อัน เพื่อที่จะหาว่าแนวโน้มปริมาณซื้อขายเพิ่มหรือลดนะคะ ทีนี้ลักษณะการดูให้ง่ายนะคะ ค่าที่มีนัยยะลักษณะแบบนี้นะคะ จะดูเทียบเทียบกันกับค่าศูนย์นะคะ ตอนนี้เวลาที่เราจิ้มไปที่เส้น ค่าของเขาบอกว่าติดลบสิบสองนะ แสดงว่าต่ำกว่าศูนย์นะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้เราอาจจะดูยากหน่อย แล้วก็เลยแนะนำนะคะ ให้ใช้งานร่วมกับตัว V-line ก็คือเส้นศูนย์ ใส่เส้นศูนย์เข้าไปเพื่อง่ายต่อการดูนะคะ วิธีการใส่เส้นศูนย์ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกซ้ายที่กล่องหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เลือกที่หัวข้อ Add Indicator Source ค่ะ ไปที่หมวด Miscellaneous ค่ะ เลือกเส้น V เอ่อ value line นะคะ เลือกเส้น value line คลิกซ้ายเข้ามาได้เลย ลักษณะการแสดงผลของ value line จะเป็นเส้นศูนย์นะคะ เป็นเส้นประ เวลาที่ indicator มันยืนอยู่เหนือเส้นศูนย์ เราจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ เวลาที่ indicator Volume Oscillator ยืนอยู่เหนือเส้นศูนย์จุดนี้ นะคะ นั่นหมายความว่านะคะ ค่าเฉลี่ยปริมาณการซื้อขายระยะสั้นมีค่ามากกว่าค่าเฉลี่ยปริมาณซื้อขายระยะยาวค่ะ ซึ่งการดูก็คล้ายๆกับ ความหมายก็คล้ายๆกับเส้นค่าเฉลี่ย สมมุติ ห้า วันตัด สิบ วันอย่างเงี้ยค่ะ ค่าก็เป็นค่าน้อยๆ สิบ วันก็เป็นค่ามากๆ เวลาที่เส้น ห้า ยืนอยู่เหนือเส้น สิบ ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นจุดเดียวกันเลยที่นะคะ volume มีค่ามากกว่า ศูนย์ นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นการเทียบกันระหว่างเส้น V line หรือว่าค่าศูนย์นะคะ ทีนี้เวลาที่เราดูแนวโน้มนะคะ หนึ่งในนั้นก็เชื่อกันว่าเวลาที่ราคาหุ้นสูงขึ้น นะคะ จะต้องควบคู่ไปกับปริมาณซื้อขายที่มากขึ้น ความหมายคือราคาด้านบนขึ้น indicator ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ แสดงว่ากราฟตัวนั้นเป็น pattern แนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแรง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ทำไว้นะคะ มาดูตัวอย่าง ตามตัวอย่างจะมีตัวเลขควบคู่นะคะ ตัวที่เราตีไปจะเป็นเส้น trend line เพื่อให้นักลงทุนนะคะเห็นภาพชัดเจนว่าตอนนี้มัน ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ หรือว่าปรับตัวลดลงนะคะ เส้นสีชมพูคู่ที่หนึ่งนะคะ เลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง ด้านบนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ด้านล่างมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ ขึ้นกับขึ้นนะคะ แสดงว่าตรงนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแรงนะคะ ในความหมายตรงกันข้ามเลย ตรงกันข้ามกันเลย ถ้าเราไปเจอสภาวะที่ด้านบนก็ลง ด้านล่างก็ลงนะคะ แสดงว่า pattern ตัวนั้นเป็น pattern ขาลงที่ชัดเจนนะคะ เผื่อว่าเห็นเนาะในบางกรณี แต่ตอนนี้ไม่ได้มีตัวอย่างนะคะ ทีนี้มันก็จะมี pattern ที่ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น นะคะ แล้วก็ indicator ปรับตัวลดลงนะคะ เหมือน pattern divergence เลยคู่ที่สอง อ่านะคะ คู่ที่สอง เส้นคู่ที่สอง ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น indicator ปรับตัวลดลง เราก็เชื่อว่า ราคาจะมีการชะลอตัวนะคะ หรือว่า ชะลอตัวหรือว่า แผ่วนะคะ ชะลอตัวหรือว่าแผ่วอาจจะย่อตัวสักเล็กน้อยนะคะ ในแนวโน้มขาขึ้น ปรากฏว่ามาอีกนิดนึงเราก็เห็นว่ามันชะลอตัวลงนะคะ พอชะลอตัวลงแต่ indicator ปรับมี กับมีแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ตรงกันข้ามกันอีกแล้ว เราก็เชื่อว่าราคาจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกนะคะ พอมาถึงจุดที่สี่ ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น indicator ปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็เชื่อว่าแนวโน้มขาขึ้นนั้นแข็งแรง แข็งแรงยังไม่หยุดราคายังขึ้นได้ต่อ แต่ตอนนี้ปัจจุบันหมายเลขห้า indicator ได้ปรับตัวลดลงแล้วนะคะ เราก็เชื่อว่าอนาคตนะคะ เซตจะชะลอตัวนะคะ จะ แผ่วนะคะ จะแผ่วจะชะลอตัวนะคะในขาขึ้นนะคะหรือในขณะที่ราคาสูงขึ้นที่เราเห็นแบบนี้นะคะอาจจะหมายถึงตลาดมีสัญญาณของความอ่อนแอแล้วนะคะมีสัญญาณของความอ่อนแอแล้ว ลักษณะตรงนี้เราก็จะเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น หรือตรงนี้เหมือนกันพอดีเส้นเส้นคู่ที่หนึ่งตัวนี้ตียาวไปหน่อยกลัวว่าไม่เห็นภาพให้ชัดเจนนะคะ ตามจริงจุดนี้ค่ะจะมีตัว จุดที่ชะลออยู่นิดนึงนะคะชะลอนะคะเป็น sideway นิดนึงลักษณะตรงนี้ ลักษณะตรงนี้ นะคะวงกลมแล้วกันเนาะ ลักษณะตรงนี้นะคะเพราะว่า indicator ด้านล่างก็เหมือนเดิมเลยนะคะทฤษฎีเดิมปรับตัวลดลง นะคะราคาก็ย่อตัวชะลอตัวลงหน่อยนิดนึงนะคะแล้วก็ไปต่อนะคะไปต่อ indicator ก็ไปต่อนะคะ indicator ไปต่อราคาก็ไปต่อนะคะอ่าตอนนี้ก็เป็นลักษณะการดูคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับการใช้งานตัว Volume Oscillator นะคะถ้า pattern ที่ไม่ชัดเจนก็เป็นเหมือนกับสัญญาณเตือนเราไว้นะคะว่าอาจจะมีการชะลอตัวนะหรือว่าพักตัวนะคะอันนี้ก็สามารถใช้งาน Indicator ตัวนี้ควบคู่กันกับเส้น V-line ได้ลองตีเส้น Trend Line เพื่อดูแนวโน้มให้ชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับคนที่อาจจะไม่ชินกับการดูกราฟแล้วก็ไม่ชินกับการตีเส้นนะคะลองใช้งานวิธีนี้ดูเผื่อว่าเราจะดูภาพได้ออกชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ก็ไม่ยากเกินไปเนาะสำหรับตัว Indicator Volume Oscillator นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนที่เริ่มศึกษา Indicator เบื้องต้นนะคะสามารถติดตามเนื้อหาและสาระดีๆได้ที่เว็บไซต์และ Facebook นะคะรวมถึง YouTube นะคะอย่าลืม Subscribe กันด้วยของ efin School นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ